มันไม่ได้แย่ไปกว่านี้แล้ว แย่สุดก็คือเราไม่มีขา แต่ว่าสักวันนึงเราอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ครับสวัสดีครับ ผมชื่อนายชาตรีกรวัชรธาดาครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อต๊อดครับผม คือทุกวันนี้แทนตัวเองว่ามนุษย์ครึ่งท่อนอะไรเงี้ยเรามองว่ามันเป็นคำที่ ผมรู้สึกว่ามันเป็นคำที่น่ารักนะครับ มันเป็นคำที่ฟังแล้วเฮ้ยมนุษย์ครึ่งท่อนอย่างเงี้ยครับมันก็คือ ตรงๆเลยนะครับก็คือบอกว่าเรามีแค่ครึ่งตัวอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็เลยใช้คำนี้ไม่ว่าจะเป็นชื่อ YouTube นะผมก็ใช้คำว่า Channel มนุษย์ครึ่งท่อนอะไรเงี้ยครับ มันบ่งบอกถึงตัวเราแบบชัดเจนที่สุดแล้ว ก็คือ ที่มีครึ่งตัวหรือว่าแบบไม่มีขาช่วงล่างเนี่ยก็คือเป็นตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เกิดออกมาก็ไม่มีขาแล้ว ครับ ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยก็คือมีคนถามมาเยอะแหละคำถามนี้คือจะเจอบ่อย ส่วนตัวจะเจอบ่อยมากว่าเราประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าโดนรถชนหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีแผลเลย ไม่มีแผลแล้วก็ไม่มีแบบ ไม่มีความเจ็บอะครับ ก็คือรู้สึกเหมือนคนปกติ แต่ว่าไม่ได้เจ็บหรืออะไร เวลาที่เราเปิดให้คนอื่นดูเนี่ยครับเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยโดนตัดมาไหมหรือว่าไปโดนรถทับหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแต่ความจริงก็คือเป็นตั้งแต่เกิดเลยครับ แต่จะเป็นคนที่ชอบเต้นมากกว่านะครับแบบเต้นด้วยแบบไม่รู้ว่าท่าอะไร ไม่รู้ว่าด้วยแบบ ยังไง แต่ว่าเราก็จังหวะเพลงมันมาปุ๊บเราก็อยากจะแบบ อยากจะสร้างแบบคอนเทนต์ที่มันแบบ เห็นแล้วเฮ้ยว้าวหรือว่าเห็นแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับ รู้สึกว่ามันเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นการ entertain ตัวเอง แล้วก็เป็นการที่แบบให้คนอื่นได้เห็นเราด้วย ให้คนอื่นได้เห็นว่ายังมีมนุษย์แบบนี้อยู่ ยังมีคนครึ่งตัวแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาก็ยังแบบ ใช้ชีวิตร่วมกับคุณอยู่เนี่ยเพราะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยคนพิการเนี่ยเขาไปอยู่ไหนกันหมด บางคนเป็นคนที่ชอบเก็บตัว เป็นคนที่อายหรือว่าแบบไม่กล้าที่จะไปใช้ชีวิตกับสังคมภายนอกอะไรเงี้ยด้วยความแตกต่างของร่างกาย แต่ด้วย TikTok เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราเล่นไปแล้วมันมีคนที่น่าจะเห็นได้มากขึ้น น่าจะมีคนรู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รวมถึงบางท่านที่มาเห็นแล้วเกิดแบบกำลังใจอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเราก็ได้แบบคล้ายๆว่าเราเป็นแบบ คล้ายๆเป็นบุคคลตัวอย่างหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจกับคนที่กำลังท้อได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราย้อนไปในวัยเด็กอะครับเราก็จะรู้สึกเสียใจเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กคนหนึ่งจะไม่ได้คิดถึงว่าชีวิตเราเดินหน้าไปยังไงแต่ว่าเราก็จะคิดจะสนุกสนานแต่ว่าเราสนุกสนานแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยมักจะไม่เล่นกับเราเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถวิ่งไล่จับไม่สามารถปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ เราพิการอย่างเงี้ย เราก็เลยจำเป็นที่ว่าต้องเล่นเล่นกับผู้หญิงหรือว่าบางทีก็เล่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็มีความแบบน้อยใจเสียใจที่ว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มีขาทำไมเราไม่มีเพื่อนอย่างเงี้ยครับผมแต่จุดเปลี่ยนก็คือพอผมโตขึ้น ด้วยการศึกษาอย่างเงี้ยเราเรียนมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้เรียนอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรา ที่เราแบบ ยังไงอ่ะคือเปลี่ยนความคิดจริงๆก็คือ สักวันหนึ่งเราอาจจะแบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดที่แบบ ไม่ได้เป็นอย่างเมื่อก่อนอย่างเงี้ยครับ คือมองว่าสักวันหนึ่ง มันไม่ได้แย่ไปกว่านี้แล้วแย่สุดก็คือเราไม่มีขาแต่ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะทำอะไรได้มากกว่านี้ แล้วก็บางอย่างคำพูดที่มันย้อนกลับมาก็คือเป็นคำพูดที่เคยโดนดูถูกอะไรเงี้ยครับมันยิ่งทำให้เราแบบอยากจะพยายามทำให้ตัวเองแบบ เรียกว่าแบบ ลบคำดูถูกนะครับก็คือยิ่งคำไหนแรงๆเนี่ยเราก็จะเก็บมาไว้แต่เราไม่ได้เก็บมาเพื่อที่จะทำร้ายตัวเองนะครับเราเก็บมาเพื่อที่สักวันหนึ่งเราจะลบคำพูดเหล่านี้ออกไปให้ได้ ครับ ก็ คือคนเรามันเกิดมามันล้วนไม่มีอะไรมาตั้งแต่เกิดแล้วครับแล้วก็เรียกได้ว่าคนเราเนี่ยเกิดมาไม่เท่าเทียมกันตั้งแต่แรก บางคนเกิดมารวยบางคนเกิดมาจนเนาะแล้วก็บางคนเกิดมาก็ร่างกายไม่ครบ32อะไรเงี้ยครับแล้วก็เรียกว่าต้นทุนชีวิตไม่เท่าคนอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าในความที่ไม่เท่าเนี่ยผมก็เชื่อว่าถ้าเราคิดถ้าเรามองดูแล้วเนี่ยชีวิตของเรามีอะไรไม่มากหรอกครับ ก็คืออ่ะคุณจะล้มเลยแล้วคุณจะไม่สู้เลยชีวิตคุณก็มีอยู่แค่นั้นแต่ถ้าคุณเลือกที่จะสู้ในแบบที่เอ้ยร้องไห้ไปด้วยมีความสุขไปด้วย ในวันที่เสียใจคุณก็เสียใจไปสุดๆเลยเนี่ยในวันที่เราประสบความสำเร็จแล้วก็ ก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่า เราสร้างด้วยตัวเองเราก็จะภูมิใจในแบบที่เรา สร้างมาถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับคนที่เขามีนะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่า ชีวิตหนึ่งที่เกิดมาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าว่าเราจะเลือกทางไหนนะครับทางที่เราจะไม่ทำอะไรเลยหรือว่ากับทางที่เราทำแล้ว สักวันหนึ่งมันอาจจะค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดอย่างเงี้ยครับเพราะว่าความสำเร็จมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายๆอยู่แล้วเนาะเพราะว่าทุกคนบางทีมีความฝันไม่เหมือนกันครับผมก็เชื่อว่าความฝันของแต่ละคนค่อยๆทำไปสักวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เองครับ